ปกติเวลาบีขับรถไปไหนมาไหน มักจะเจอตำรวจจราจรที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์แหมบอยู่ตะหมู่เสาไฟฟ้าตะหมู่ในซอย แต่เมื่อวานนะคะทุกคน บีเจออะไรที่แบบเจอครั้งแรกเลย นั่นก็คือมีคุณตาคนนึง น่าจะคุณตาอายุน่าจะ 70-80 ขึ้นอะ ขับรถบรรทุกคันใหญ่ แล้วทีนี้เขาก็มาติดไฟแดงอยู่ตรงหน้าบี มันเป็นทางสามแยกอะนะคะ เขาติดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหน้าบีอะ แล้วทีเนี้ยคุณตาคนนี้เขาไม่ใส่เข็มขัด เขาไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็มีตำรวจคนหนึ่งอะวิ่งออกมา บีก็ไม่รู้ว่าเขาไปแอบอยู่ตรงไหน เขาไม่มีรถตำรวจอยู่แถวนั้นนะคะ บีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจเอารถไปจอดที่ไหน อันนี้ก็คือตำรวจเลย ไม่ใช่ตำรวจจราจร เขาก็วิ่งไปข้างๆคนขับ แล้วก็เคาะประตูให้เปิดประตู จังหวะนั้นอะบีเห็นคุณตา คือเขาเห็นตำรวจแล้วเขาก็รีบดึงเบลต์มาคาด แต่มันไม่ทันเหตุการณ์แล้วนะคะ บีเห็นแล้วบีก็ขำมากเมื่อวาน จริงๆนะทุกคน ประเทศญี่ปุ่นมันเข้มงวดมาก อย่าไปล้อเล่นกับเรื่องแบบนี้นะคะ มันเสียเงินมาก ไม่ได้เสียเงินน้อย บีคิดว่าน่าจะนู่นแหละ 10,000 ถึง 20,000 เยน ก่อนหน้านี้คุณหมอที่รักษาตัวของคนแก่ที่ทำงานบีก็โดนเหมือนกัน ก็คือเขตโรงเรียนนะคะ เขาให้ขับรถแค่ 40 แต่คุณหมอคิดว่าตัวเองน่าจะขับ 60 เขาบอกแบบนี้ แล้วเขาเจอตำรวจที่ซุ่มอยู่อ่ะ เขาเรียกให้จอดรถ โดนปรับไป 20,000 เยน ขนาดเขาเป็นถึงคุณหมอเป็นถึงเซนเซ เขายังบอกว่าแพงเลยนะคะ 20,000 เยน แล้วเราคนที่มีรายได้แค่ 6-7 พันต่อวัน ทางที่ดีทำให้มันถูกกฎหมายนั่นแหละค่ะ ดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งปลอดภัยที่สุด เวลาบีไปรับน้องๆไปเที่ยว บีก็มักจะบอกน้องๆเสมอว่าให้คาดเข็มขัด แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่ไปรับน้องผู้หญิงคนครั้งแรกอะ บีลืมสนิทเลยเรื่องเข็มขัดนิรภัย แล้วญี่ปุ่นอ่ะเขามีกล้องวงจรปิดเยอะมากนะคะ บีก็กลัวเหมือนกันว่าอาจจะมีใบมาที่บ้านหรือเปล่า จะนั่งรถจะใกล้หรือไกลจะไปไหนก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วย ทำให้ถูกกฎหมาย ถ้าเราทำไม่ถูกกฎหมาย ถ้าเราโดนจับแล้วมันก็จะไม่คุ้มกัน เราก็ไปโวยวายอะไรก็ไม่ได้ เพราะที่นี่ไม่ใช่เมืองไทย บีจะมาอัปเดตเรื่องรถที่บีโดนชนคราวที่แล้วนะคะ บีถามสามีว่าประกันเขาว่ายังไงบ้าง ก็คือประกันเขาส่งวิดีโอมาให้ดูก่อนหน้านี้แล้ว ส่งมาตั้งนานแล้วแหละ บีก็ดูแล้ว ก็คือรถบีก็ขับตรงเข้าไปเพื่อจะไปจอด แต่ผู้ชายคันนั้นอะถอยมาชนบี แล้วเมื่อวานบีก็ถามสามีว่า แล้วประกันเขาว่ายังไงต่อ ประกันเขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นยอมรับผิด และเขาขอรับผิด 80% ให้เรารับผิด 20% แต่สามีบอกว่าสามีไม่ยอมรับ เพราะว่าเราไม่ได้ผิด ก็คือเราขับตรงเข้าไป แต่เขาขับรถอยู่แล้วก็ใช้พวงมาลัยอยู่ เขาก็เลยถอยมาชนกับเรา อย่างที่บีเคยบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนั้นเขาให้ความเท็จด้วย สามีบีเขาก็เลยไม่ยอมนะคะ ตอนนี้ เขาก็บอกกับบริษัทประกันไปว่าเราอะไม่ยอมรับผิด 20% ก็คือเราต้องเป็นคนถูก ทีนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปจะเป็นยังไง สามีก็บอกกับประกันว่าให้สู้ๆนะ ก็คือต้องไปคุยกัน ต้องไปสู้กันต่อ ในเรื่องของคดีที่เป็นแบบนี้นะคะ ทางประกันเองเขาก็ใจดีมาก เขาก็บอกว่าครับ จะสู้ต่อไป สมมุติว่าถ้าเขาบอกว่าให้บีรับความผิด 20% อะ ประกันบีก็ต้องจ่ายในส่วนค่าซ่อมอะไรต่างๆด้วย 20% แล้วอีกอย่างหนึ่งครั้งต่อไปประกันปีต่อไปมันก็จะแพงขึ้น อันนี้ก็น่าจะเหมือนบ้านเรานะคะ เวลาเคลมแล้วมันก็จะแพงขึ้น แต่อันเนี้ยสามีเขาดูคลิปแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ยอมรับผิด ก็คือเขาจะให้ฝั่งนู้นน่ะผิดเลย 100% ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการคุยกันระหว่างประกันรถของบีแล้วก็ประกันรถของผู้ชายคนนั้น อีกไม่กี่วันก็จะครบ 1 เดือนที่บีโดนรถชนแล้วนะคะเนี่ย แต่ก็ตามนั้นแหละค่ะ ต้องรอต่อไปว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง ก่อนหน้านั้นที่บีเคยโดนชนครั้งแรก อันนั้นผู้หญิงเขารับผิดชอบเลย 100% เลย บีไม่ผิดเลย เพราะเขาถอยมาชนเต็มๆ ตอนนั้นนะคะ เอารถไปซ่อม ไปจอดซ่อมอยู่ประมาณอาทิตย์กว่า แล้วก็เขาก็มีรถให้ใช้ด้วย ส่วนตรงเนี้ยประกันของรถผู้หญิงคันนั้นจะต้องจ่ายหมดทุกอย่าง ทั้งค่าซ่อมรถเรา แล้วก็ทั้งค่ารถที่เอามา เอารถอะไร เขาเรียกอะไร รถเช่าอะ รถที่เขาเอามาให้เราใช้ตอนที่รถเรากำลังซ่อมอยู่นั่นแหละ ส่วนนั้นเขาก็ต้องจ่ายเอง ครั้งแรกที่บีโดนชนนะคะ หลังจากชนแล้วชนนิดเดียวแค่ป้ายทะเบียนพับไปนิดเดียวเองก็ไปซ่อม โอ้โห หมดไปหลายแสนเลย น่าจะเกือบ 200,000 เยนนะตอนนั้น พอซ่อมเสร็จนะคะ ได้ไม่กี่วันบีเอารถไปตกปลาแล้วบีไม่เห็นไอ้เสาเรือ เสาหลักที่เขาเอามัดเรือไว้อะ ตั้งแต่ชนเสาเรือวันนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยค่ะ เพราะว่ามันแพง